ที่บ้านดอนดินดี เร็วๆนี้กำลังจะมีงานใหญ่ ชาวบ้านต่างเร่งมือทำไร่ทำนา หาเวลามาเตรียมงาน แต่ก่อนที่จะถึงวันงาน อาหารที่ต้องเตรียมไว้ต้อนรับแขกเรือ เป็นเรื่องใหญ่ ผู้นำหมู่บ้านอย่างผู้ใหญ่ลี จึงเร่งประชุมปรึกษา หาข้อสรุปว่าจะเอายังไงกับการกินในครั้งนี้
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านดอนดินดีทุกคน อย่างที่ฉันเคยได้เกริ่นเรื่องงานทอดผ้าป่าหมู่บ้านเรา ที่จะมีคนเมืองมาทอดผ้าป่าช่วงเดือนหน้า วันนี้เลยมีเรื่องจะปรึกษาหารือกับทุกคน ขอให้มารวมตัวกันที่ลานวัดตอนบ่ายนี้กันด้วย อ้าวมากันครบแล้วใช่ไหม ขอบใจทุกคนมากเลยนะที่สละเวลามากัน เรื่องที่ฉันเรียกมาเพื่อประชุมในวันนี้ พอดีว่าเดือนหน้าจะมีขบวนผ้าป่าจากในเมืองมาทำบุญกันที่วัดบ้านดอนดินดีของเรา เห็นเข้ามาทำบุญกันถึงนี่ ฉันก็เลยอยากจะตอบแทนเขาบ้างด้วยการเลี้ยงข้าวปลาอาหารให้มันดีหน่อย ถือเป็นหน้าเป็นตาของหมู่บ้านเรา จึงอยากขอให้ทุกคนช่วยกันออกความคิดหน่อยสิว่า เราจะทำอะไรเลี้ยงพวกเขากันดี
เออนี่ เอาเป็นขนมจีนน้ำยาปลาดุกไหมล่ะผู้ใหญ่ ฉันทำได้นะ เครื่องครัวอะไรก็หาได้ง่าย ปลาดุกเนี่ยตาสีแกก็มี ก็ขอซื้อแกนี่แหละ จะให้พิเศษหน่อยก็เพิ่มไข่ต้มเข้าไปอีกคนละลูกอะทำง่ายได้เยอะ แถมอร่อยด้วยนะ
โอ้ยไม่เอาอ่ะแม่ คิดดูสิครับว่าคนเขาอุตส่าห์เดินทางจากในเมืองมาตั้งไกลเพื่อมาทำบุญให้บ้านเราเลยนะ เราอ่ะจะเอาอาหารธรรมดาธรรมดาบ้านๆไปเลี้ยงรับรองเขาได้ยังไงกัน มันต้องมีอะไรที่ดูยิ่งใหญ่สมกับการเลี้ยงรับรองเขาหน่อยสิครับ ไม่อย่างนั้นน่ะเขาจะมองว่าคนที่หมู่บ้านเราเนี่ยเป็นพวกกระจอกได้นะ
หืมอย่างนั้นเหรอเจ้าเปียก แล้วเราจะเอายังไงกันดีล่ะ
ผู้ใหญ่ ฉันมีความคิดดีๆแล้วละเราลองจัดอาหารให้เขาเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ดีไหม เห็นว่าตอนนี้ในเมืองเขากำลังฮิตเลยนะ เป็นพวกหมูกระทะ หรือจะเป็นแบบต้มๆที่เขาเรียกชาบงชาบูอะไรนี่แหละ นอกจากกินกันได้แบบไม่อั้นแล้ว ผมว่าเวลาได้ทำมันเอง มันก็น่าจะสนุกดีอยู่เหมือนกันนะ
อืมใช่ใช่ ผมก็เห็นด้วยกับน้าจ้อยนะครับ ตอนที่ผมอยู่ในเมืองเนี่ยก็ไปกินกับเพื่อนอยู่บ่อยๆกินทีนึงอิ่มไปถึงเช้าแถมอร่อยด้วยนะครับ
แต่ข้าว่ามันไม่ค่อยจะคุ้มค่าสักเท่าไหร่ละมั้งไอ้ทิศ อ้าวทำไมล่ะพ่อผู้ใหญ่ เอ็งลองคิดดูนะ ว่าในการกินบุฟเฟ่ต์กันแต่ละครั้งเนี่ย มันทำให้เราสูญเสียทรัพยากรต่างๆ ไปมหาศาลเลยนะ อย่างแรกคือ เวลาเราไปกินร้านอาหารบุฟเฟ่ต์เนี่ย พฤติกรรมการกินของคนส่วนมากมักจะคิดว่าต้องกินให้ได้เยอะที่สุด เมื่อเรามีความคิดกันแบบนี้ การผลิตอาหารก็ต้องมีการผลิตให้มากขึ้น ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า ทรัพยากรต่างๆน่ะมันมีจำกัด เมื่อเรากินกันเยอะ พื้นที่ในการเพาะปลูกต่างๆ ก็ต้องใช้มากขึ้น ของที่ไม่นิยมกินกันก็ถูกลดพื้นที่เพาะปลูกลง แต่เมื่อเราตักมาเยอะๆ แล้วเราก็กลับกินกันไม่หมดกันซะนี่ เพราะเราจะรู้ได้ยังไงว่า อิ่มหนึ่งของคนแต่ละคนน่ะมันขนาดไหน ซึ่งแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียทรัพยากรไปโดยใช่เหตุเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นผมว่าเอาเป็นพวกอาหารฝรั่งก็ได้นะครับ พวกไก่ทอดแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างเนี้ย เห็นในเมืองเขาขายกันคนก็แน่นเต็มร้านเลยดูมันกำลังฮิตแล้วก็ทันสมัยดีออก มีบริการส่งให้ถึงที่ด้วยนะ โทรไปปุ๊บก็นั่งรออย่างเดียว ไม่เกิน45นาทีก็มาถึงแล้วสะดวกสะดวก
เจ้าเปียกเอ้ย ไปเรียนในเมืองไม่ใช่ต้องทำอย่างที่เขาเป็นกันนะ รู้ไหมว่าไออาหารฟาสต์ฟู้ดสุดสะดวกของเองน่ะ มันส่งผลกระทบร้ายแรงไปถึงระดับโลกได้เลยนะ ขนาดนั้นเลยเหรอผู้ใหญ่ ขนาดนั้นเลยล่ะทิดจ้อย ตามที่ข้าเคยได้ดูพวกสารคดีมาน่ะนะ
เมื่อมองย้อนกลับไปจะพบว่า วัตถุดิบที่นำมาใช้ผลิตอาหารฟาสต์ฟู้ดมีเพียงไม่กี่อย่าง เช่น มันฝรั่ง แป้งสาลี เนื้อสัตว์ ซึ่งวัตถุดิบเหล่านี้ต้องใช้ทรัพยากรมากมาย โดยเฉพาะสัตว์ที่เลี้ยงเพื่อใช้เนื้อในอุตสาหกรรม ต้องใช้พื้นที่เพาะปลูกเพื่อผลิตอาหารเลี้ยงสัตว์เหล่านั้น เช่น ข้าวโพด มันสำปะหลัง ทั้งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และมันสำปะหลัง มีพื้นที่ประมาณ 7 ล้านไร่ หรือเทียบกับพื้นที่กรุงเทพมหานครประมาณ 7 เท่าเลยทีเดียว เมื่ออาหารฟาสต์ฟู้ดยิ่งได้รับความนิยมมากเท่าไหร่ พื้นที่ผลิตแป้ง ผลิตมันสำปะหลัง และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ก็ขยายออกไปมากเท่านั้น เกษตรกรก็หันมาปลูกพืชเหล่านั้น เพื่อส่งเข้าโรงงานอุตสาหกรรม พืชดั้งเดิมก็ปลูกน้อยลง เพราะไม่ได้รับความนิยม อีกทั้งพืชเศรษฐกิจยังสร้างรายได้ได้มากกว่า นี่คือผลจากการรุกของพืชเศรษฐกิจ เช่นข้าวโพด มันสำปะหลัง ยางพารา ปาล์มน้ำมัน ส่งผลให้พื้นที่ผลิตอาหารลดลงอย่างน่าใจหาย
ความหลากหลายของพืชผักจึงลดลงเรื่อยๆ แม้แต่ผักพื้นบ้านบางชนิดก็มีโอกาสสูญพันธุ์ไปเลยนะเอง โอ้ย แค่เลือกว่าจะกินอะไรกันเนี่ย ทำไมมันวุ่นวายยุ่งยากกันขนาดนั้นด้วยวันเนี่ย
หรือว่าตามีความคิดอะไรดีๆเสนอเหรอครับ
โอ้ย ไอ้เรื่องแค่นี้มันเรื่องง่ายๆ แกตกลงกันไม่ได้ใช่ไหมว่าจะกินอะไร ก็เอาทั้งสองอย่างมารวมกัน เป็นบุฟเฟ่แฮมเบอร์เกอร์ แค่นั้นก็จบแล้ว เห็นไหม ง่ายออกจะตายไป โอ้ยตา ตกลงตาได้ฟังที่ฉันพูดกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย เลอะเทอะกันไปใหญ่แล้ว <laughs>
โอ้ยตาเขาบอกว่าไม่เอากันทั้งคู่แล้วครับตาเมื่อกี้แอบหลับหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวละคราวหลังพูดกันดังๆหน่อยสิข้าน่ะแก่แล้ว หูมันก็ยาน เอ้ย หูตึง ฟังไม่ค่อยได้ยินโอ้ยเขาได้ยินกันทั้งหมู่บ้านแล้วตาเอ้ย <laughs>
ทั้งตาสี ทิดจ้อย และเปียก คิดเพียงว่า กระแสการกินที่ผู้คนในเมืองนิยมกัน เป็นสิ่งที่จะสร้างความประทับใจในครั้งนี้ แต่นี่คือสาเหตุสำคัญว่าคนไทยหลงลืมคุณค่าของอาหารพื้นบ้าน ที่มีคุณค่าต่อสุขภาพ เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม และเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สืบทอดมานาน สิ่งที่จะต้องสูญเสียตามมาอย่างแน่นอนคือ พื้นที่แหล่งอาหาร อันเป็นที่ดินที่เราอาศัยอยู่นี่เอง
เอาล่ะเอาล่ะ การกินตามกระแสแบบที่พวกเองทั้งคู่ว่ากันมาน่ะ มันก่อให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาอีกมากมายเลยรู้ไหม ทั้งเรื่องพื้นที่อาหารที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ โดยเรามีตัวอย่างจากที่นี่ให้เห็นกันอยู่นะ
ไอ้ข้าวหอมมะลินี่ มันกำเนิดมันเกิดอยู่ที่บางคล้าเนี่ย
แต่ถ้าหมู่12นี่นามากกว่าเพื่อน ทั้งตำบลนะเริ่มแรกดั้งเดิมเลยก็ทำขาวดอกมะลิ105แล้วเพิ่งจะมาแปรเปลี่ยนกันเมื่อข้าวกอขอหรือ นาปังอะไรเนี่ย นาปีมะลินะได้หนเดียว ค่าเช่าก็แพง หันมาทำข้าวปังดีกว่าได้2หน ทำแล้วผลผลิตจะได้ดีกว่าข้าวมะลิข้าวมะลิจะได้ เต็มที่ก็ประมาณ70ถังเต็มที่และต้องพื้นที่ดีๆนะ อยู่จังหวัดเดียวกันแต่พื้นที่ดินไม่เหมือนกัน ดินหมู่12นี่ข้าว หอมนุ่ม กิน ทานอร่อยฝ่าต่างตำบล
อย่างมะม่วงมะไอ ผลไม้กินกันทั่วไปเนี่ย เวลาออกมันออกพืชทีเดียวกันแล้วกินไม่หมด แต่ตอนนี้มะม่วงมันราคากิโลละ10 บาทท่านพื้น นะพื้นอ่ะมันอยู่10 บาท
เขาบอก10 บาทเขาอยู่ได้
10 บาทเนี่ยอยู่ได้ ถ้าลงมาเหลือ4-5 บาทเนี่ยอยู่ไม่ได้
รายได้มันต่ำ ราคาผลผลิตไงแล้วเราต้องมีพวกค่าสารเคมีอย่างเงี้ยค่ะค่ายาฆ่าแมลงค่าปุ๋ยค่าอะไรเงี้ยค่ะต้นทุนมันก็จะสูง
ตอนหลังมากุ้งเขา มาเริ่มมาเลี้ยงกันกุ้งราคาดีเขาก็เลยหันมาทำล้มนาทำบ่อกุ้ง
กุ้งบูมคนเริ่มหันมานิยมเลี้ยงกุ้งพี่ก็เลยแปลงจาก ทำสวนมาเป็นนากุ้งค่ะ
เพื่อนบ้านเขาเลี้ยงกุ้งกัน เราก็ ปรึกษาว่าเลี้ยงกุ้งมันมั่งไหมเราก็หันมาดันบ่อทีแรกทำบ่อเดียวทุนน้อย
ชลประทานก็มาสร้างเขื่อนยางทำได้ปีละครั้งพอถึงเวลาน้ำจะเค็มแล้วทำไม่ได้แล้ว มกรากุมภานี่น้ำเค็มมาบ่อกุ้งเขาก็ขอให้เปิดประตู15 กุมภา ถึง15 เมษาคือเวลา2 เดือนให้คนนากุ้ง2 เดือน แต่แล้วคนที่ ทำนา คือเกี่ยวข้าวมะลิในเดือนธันวา ก็เห็นข้าวนาปังราคาดีก็หันมาทำนาปัง พอไปทำปุ๊บ พอประตูเปิดเอาน้ำเค็มเข้ามา พวกที่ทำนาปัง ก็เริ่มร้องเรียนแล้วว่าให้ปิดประตูต้องการน้ำจืด บ่อกุ้งไม่ยอม <laughs> มีปัญหาตรงนี้ตลอดเลยค่ะหมู่12ปัญหาน้ำเค็มน้ำจืดเนี่ย ปัญหาอย่างรุนแรงเลยรุนแรงฝ่ายอย่างอื่นเลยอ่ะเนี่ยเวลาเนี่ยปัญหาอันเนี้ย แก้ไขไม่ได้เลยอ่ะ
นี่แหละที่เขาเรียกว่ากินไม่คุ้มครองแหล่งผลิต หรือเรียกตามคำพังเพยคือ กินแบบทุบหม้อข้าวตัวเองของจริงล่ะ อือหือไม่น่าเชื่อเลยนะผู้ใหญ่ ก็ใช่นะสิ ถ้าหากเรากินกันโดยไม่ระวัง ปัญหามันก็จะเกิด และเดือดร้อนกันไปทั่วแบบนี้แหละ
ผมขอเสริมนะพ่อผู้ใหญ่
อ้าว ไหนว่ามาสิครูมานพ
ผมว่าคนสมัยนี้น่ะเป็นผู้บริโภคตามคำโฆษณาชวนเชื่อมากเกินไป เห็นเขาบอกว่าอะไรดี อะไรเยี่ยม ก็แห่กินตามๆกัน จนลืมดูไปว่าของพวกนั้นน่ะมันมีดีจริงหรือเปล่า แถมลืมของดีๆที่มีอยู่ใกล้ตัวซะอีก
หลายพื้นที่ได้รับผลจากการกินที่ลืมนึกถึงสิ่งดีๆที่อยู่ใกล้ตัว นี่คือเสียงสะท้อนจากเกษตรกรอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา
ถ้าให้ผมแนะนำตอนนี้นะว่าไม่ต้องเปลี่ยนเราทำท่านเลยเหรอ เพราะว่าไอ้กุ้งอ่ะมันก็ขึ้นขึ้นลงลง แล้วโรคมันก็เยอะ เรามาทำตอนนี้มันทีหลังแล้ว มันต้องมีความชำนาญ ต้องมีทุน
ทุน สำคัญ
ถ้าไม่มีทุนไปเชื่อเขาเขาคิดดอกแพงที่ทำแล้วหมดตัวทำหลายบ่อสัก5 บ่อ 10 บ่ออย่างเงี้ยเครื่องก็ไม่รู้กี่ตัวมากมายแล้วเนี่ยใช้ต้นทุนเยอะเลี้ยงคนเดียวก็เลี้ยงไม่ทันแล้ววันทั้งวันไหนตะค่าอาหารไหนตะค่าน้ำมันไหนตะค่ามีปลาถ่า
ทำไมเราเลี้ยงแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็คือเป็นโรคคืออายุไม่ถึงเกณฑ์อย่างเดือนหนึ่งก็ตายแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
มันเกิดโรคระบาดตูมมานี่หมดเลย10 บ่อเนี่ยที่มันเจ๊งมันเจ๊งตรงนี้
45อะไรนะกุ้งราคาตกต่ำบางคนก็เลยหันล้มบ่อกุ้งให้เป็นนา คนก็เลยหันมาทดลองทำนาปังแล้วได้ดีแล้วก็ทำได้2 ครั้ง ก็เลยลดน้อยตอนนี้ข้าวหอมมะลิก็จะรู้สึกว่าจะลดน้อยแต่ก็ยังอยู่ยังคงอยู่ เขาท้อเรื่องราคาเนี่ย เพราะตอนนี้ราคา ข้าวหอมมะลิที่หมู่เราเนี่ยแทบจะตกต่ำกว่าข้าวเจ้าจากรัฐบาลมาตั้ง
จริงอยู่ข้าวเกวียนละ10,000 กว่าบาท แต่ต้นทุนอ่ะ มันปาไป เกวียนนึงจะเป็นหมื่นแล้วนะ10 ไร่นี่ได้แสนกว่านี่ลงทุน70,000นะเอ้ย50,000 60,000นะลงทุนน่ะ แล้วมันได้นิดเดียว ท้องนาเดี๋ยวนี้ก็ต้องจ้างทำทั้งหมด
ก็ถ้าเกิดราคาดีแล้วก็ ทางหน่วยรัฐ หันมาสนใจว่าข้าวอันนี้เป็นหอมจังหวัด ให้ราคาเหมือนทางอีสานก็คนอาจจะกลับมาทำเหมือนเดิมได้เพราะเขา รอดูฟังอยู่เหมือนกันว่าเสนอไปแล้วก็เห็นเงียบหายไปอย่างเงี้ย
การบริโภคอาหารตามกระแสนิยม ยังส่งผลกระทบถึงแหล่งผลิตโดยตรงขนาดนี้ แต่แนวคิดการกินอย่างฟุ่มเฟือย กินของนอก และกินไม่หลากหลาย เพิ่มความนิยมขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่คนบ้านดอนดินดี ยังเริ่มคิดเช่นเดียวกับกระแสนิยม แล้วทางออกที่จะทำให้ผู้คนหันมากินอย่างรู้คุณค่า รับรู้ผลกระทบถึงแหล่งผลิตที่ค่อยๆสูญหายไป จะเริ่มต้นอย่างไร
อย่างแรกเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการกินของเรา ต้องรู้ทันพวกบริษัทการเกษตรต่างๆที่มาโฆษณาว่าของอันนั้นดีอันนี้เยี่ยม เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของนายทุนมากเกินไป เพราะของบางอย่างก็ไม่ได้ดีจริงตามที่โฆษณาหรอกแต่ก็ไม่ได้ห้ามกินของพวกนี้ไปเลยนะ เพียงแต่อยากจะให้ลองดูดีๆคัดเลือกแต่สิ่งที่ดีจริงๆเท่านั้น
อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันคือค่านิยม ต้องคิดใหม่ว่าบ้านเรานี่แหละมีของดีมากมาย ปลอดสารพิษดีต่อร่างกาย และมีคุณค่าที่จะช่วยเรื่องเศรษฐกิจคนบ้านเราเอง อย่างผักกูด ผักหวาน สมุนไพรต่างๆ หรืออย่างปลาดุกที่บ่อของตาสี แต่ละอย่างก็มีความอร่อย และความพิเศษอยู่ในตัวของมันเอง ผมว่าบ้านเราทำทั้งสองอย่างได้นะ ทั้งผักพื้นบ้านและพืชอื่นๆ ทั้งปลูกกินปลูกขายสร้างรายได้อีกด้วยนะ
ถูกต้องโดนใจเลยล่ะทิดจ้อย พืชผักท้องถิ่นของเรานี่แหละประโยชน์มหาศาล แค่เราอยู่กับมันมานานจนคุ้นชิน เลยมองข้ามความดีของมันไป ลองหันกลับมากินผักบ้านเราก็ลดค่าใช้จ่ายได้ไม่น้อย ส่วนรสชาติก็ปรับปรุงพลิกแพลงเมนูได้หลายแบบ
แล้วพวกข้าวเนี่ยเอามาทำอะไรได้อีกบ้างครับครู
ม ไม่ยากเลย ของกินหลายอย่างน่ะทำมาจากข้าวเยอะแยะ นี่ เคยได้ยินเบอร์เกอร์ปลาดุกหรือเปล่าล่ะ ว่างๆเดี๋ยวแม่จะทำให้กินนะ เห็นเองชอบนักหนาไม่ใช่เหรอแฮมเบอร์เกอร์น่ะ
เออ รู้จักดัดแปลงของกินให้ทันสมัย เข้าท่าดีนะนางมา นึกภาพแล้วข้าก็อยากจะลองชิมบ้างเหมือนกัน แต่ก็ต้องใช้ข้าวใช้ปลาของบ้านเราด้วยนะเองแม่บ่อปลาดุกจะได้ขายออกใช่ไหมล่ะตาสี <laughs> เออสิ ทำเป็นรู้ทันนะเองอ่ะ <laughs>
คุณค่าของพื้นที่อาหารอาจต้องเยียวยาด้วยวิถีเกษตรแบบผสมผสาน เช่นเดียวกับเกษตรกรชาวบางคล้า
ผมทำนา เลี้ยงกุ้ง แล้วก็ทำสวนแบบ ผมก็เริ่มทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงแบบกระจายความเสี่ยงออกไป ก็เนี่ยเวลานี้มีมะม่วงมีมะละกอมีมันเทศมีเผือกเนี่ยก็ยังเพิ่งจะเริ่มปลูก เราไม่แบบไม่ทุ่มไปแบบอย่างใดอย่างหนึ่ง เวลานี้ผม ทำกุ้งเนื้อที่เลี้ยงประมาณ3ไร่ฝ่าแต่เปิดที่ประมาณ8ไร่แต่รอบๆบ่อผมก็ปลูกมะพร้าวปลูกมะม่วงปลูกกล้วย แล้วเริ่มทำสวนมะม่วงประมาณ4ไร่ในหลังบ้าน แล้วทำนาประมาณเกือบ40ไร่ผมว่ามันประกันความเสี่ยงบางทีบางครั้งว่ากุ้งราคาไม่ดีเราก็ยังมีนาของเราอยู่ บางทีข้าวราคาไม่ดีเราก็ยังมีมะม่วงของเราอยู่ มะม่วงพวกไม้ผลพวกนี้เราก็พอได้เงินหมุนเวียนใช้จ่าย อะไรประจำวันไปได้
ทำในสิ่งที่ในหลวงท่านตรัสคือเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ทำไร่นาสวนผสมมันก็น่าจะดีกว่าหมายถึงว่าเราก็มีรายได้ตลอดทั้งปี
ก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนใน อำเภอบางคล้าทุกคนทุกหมู่บ้านที่ทำนาอยากให้ รักษาข้าว พันธุ์ข้าวหอมมะลิไว้ให้ดั้งเดิมให้ลูกหลาน ได้รับประทานกัน ต่อไปในวันข้างหน้าเดี๋ยววันข้างหน้า รุ่นหลังเกิดมาก็จะไม่ได้พบข้าวหอมมะลิกินทานอร่อยแล้วก็นุ่มหอม กว่าข้าวจังหวัดอื่นก็อยากให้อนุรักษ์ไว้เหมือนเดิมค่ะ
คนที่ทำเกษตรผมมาวิเคราะห์ตอนนี้มันอยู่ที่ใจครับใจมาเปล่าครับถ้าใจมาอย่างอื่นไม่มีปัญหา ข้อมูลเราหาได้เยอะแยะจากเกษตร จากหลายๆที่แหละข้อมูลถามว่าตอนแรกก่อนจะทำเกษตรถามว่าใจเรามาเปล่า ถ้าใจเรามาใจเรารักนี่รับรองโอเค เพราะว่ามันการแก้ปัญหามันก็จะง่ายเพราะว่าคนที่ใจมามันจะดูแลดีส่วนใหญ่เขาจะดูแลดี แต่คนใจไม่มาทำทิ้งขว้างยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จ
จริงอย่างที่หลายคนว่ามา คนที่จะช่วยดูแลพื้นที่อาหารของชุมชนเรานั้น มันไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก มันต้องเริ่มที่พวกเรากันก่อนนั่นแหละนะ แล้วตกลงบ้านเราจะทำอะไรให้คณะผ้าป่ากินกันในวันงานล่ะครับ ข้าเห็นว่าศักยภาพบ้านดอนดินดีของเราจะต้องแสดงให้คณะผ้าป่าเห็นว่า แม้เราจะเป็นบ้านป่าบ้านดอน แต่เราก็กินอย่างรู้คุณค่า รู้รักษาแหล่งผลิตที่สมบูรณ์ไม่ให้หายไป งั้นขอสรุปว่าเราจะทำขนมจีนน้ำยาสารพัดนึก
เมื่อชาวบ้านดอนดินดี ตกลงทำขนมจีนน้ำยา โดยใช้วัตถุดิบจากบ้านดอนดินดีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเส้นขนมจีนอันเหนียวนุ่มจากผลผลิตข้าวของนางมา น้ำยาปลาดุกแสนเข้มข้นจากบ่อตาสี พร้อมเครื่องเคียงชั้นดีจากพืชผักสวนนางอ่อน ทั้งยังมีน้ำยาให้เลือกหลากหลายสารพัดนึก ทั้งน้ำยาป่า น้ำยาผลไม้ที่ถูกใจเด็กๆนอกจากนี้ยังมีขนมหวานจากไร่ข้าวโพดทิดจ้อย ทุกอย่างล้วนมาจากที่ดินที่เป็นแหล่งผลิตอาหารจากชาวบ้านดอนดินดี
เป็นที่น่ายินดีสำหรับบ้านเรา คณะผ้าป่าเขาฝากขอบใจพวกเราทุกคนมา เห็นว่าเพราะขนมจีนน้ำยาสารพัดนึกของบ้านเรา ที่ทำให้คนเมืองได้ลิ้มลองอาหารพื้นบ้าน ที่ทำจากวัตถุดิบสดๆ ไม่มีสารเคมี ทั้งยังติดอกติดใจ จนต้องขอสูตรติดไม้ติดมือกลับไปทำกินเอง
อุ้ยถ้าสูตรขนมจีนนี่แพร่หลายเป็นที่นิยมในวงกว้าง เราก็จะมีแหล่งตลาดที่รองรับผลผลิตจากหมู่บ้านของเราเพิ่มขึ้น ใช่ไหมผู้ใหญ่
ใช่แล้ว ที่ดินก็ไม่ต้องขาย แหล่งผลิตอาหารของบ้านเราก็ยังคงอยู่ ทุกอย่างก็เป็นผลมาจากการกิน จำไว้นะว่า การกินเปลี่ยนชีวิตเราได้ ฉะนั้นอย่ากินล้างกินผลาญ เลือกกินที่มีประโยชน์ และกินให้รักษาที่ดิน คุ้มครองแหล่งผลิตด้วย